สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักวันนี้ผมอยู่ที่บ้านนายนรินทร์เบญจวงศ์นะครับซึ่งเป็นศูนย์ การเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรนะครับ ก็ด้วยความภูมิใจนะครับเพราะว่าคุณนรินทร์เองเนี่ยนะครับท่านดูตรงนี้นะครับมีปลูกข้าวโพดนะฮะข้าวโพดสับฝัก นะครับเขาบอกว่าเตรียมไว้สำหรับในเรื่องของการเลี้ยงควายนะครับ วันนี้เรามาเจอฝูงควายของคุณนรินทร์นะครับตอนนี้อยู่ที่ตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ ฝูงควายที่ยืนอยู่ตรงนู้นนะครับอันนี้เป็นลูกผสมสายต่างนะครับเป็นลูกผสมมูร่านะครับถ้าถ้าที่ดูเกือบจะทั้งฝูงนะเพราะว่าพ่อพันธุ์เป็นมูร่า นะครับ ก็มีเกือบหกสิบตัวนะครับ หกสิบตัวนะครับประมาณนั้นนะฮะอันนี้ก็คือเป็นศูนย์การเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรวันนี้ผมมาทำหน้าที่คณะกรรมการในการตรวจประเมินนะครับมีการตรวจประเมินโดยสำนักงานส่งเสริมการเกษตรจังหวัดนครนายกนะครับมีการแข่งขัน ศูนย์การเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร แม่วันนี้เอาคนปศุสัตว์มาเนี่ยพอมาเห็นควายของอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกท่านดูนะที่ถุงขาวๆตรงนู้นนะครับนี่คือมูลควายนะครับ ก็อยู่ในโครงการควายขี้รถนาด้วยนะครับฝูงนี้เนี่ยเขาบอกว่า เขาไปรับจ้างขี้รถนาเนี่ยเขาได้ตัวละยี่สิบบาทนะครับคืนหนึ่งก็จะมีรายได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับก็ ช่วยเติมปุ๋ยนะครับเติมปุ๋ยให้กับเกษตรกรที่ทำนาเป็นข้อตกลงกันนะครับอันนี้ก็อยากจะนำเรียนให้กับบรรดาพี่น้องเกษตรกรได้ดูว่า ควายมีประโยชน์มากกว่าที่คิดตอนนี้พัฒนานะครับเป็นควายเนื้อ นะครับตัวผู้ก็ส่งไปแปรรูปนะครับในลักษณะนี้ก็สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรก็มองให้เห็นว่าไม่มีความยากจนในหมู่ของคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายหรือทางด้านปศุสัตว์เรานะครับ